สำหรับคนที่อยากทดลองเลี้ยงแหนแดงนะคะ ลองโดยวิธีง่ายๆเลยก็คือการเตรียมกระมังแบบนี้นะคะกระมังดำแบบนี้ใบใหญ่ๆสักหน่อยนึงหาซื้อได้ทั่วไปอันนี้แหนแดงประมาณ3ขีด ขี้วัวแช่น้ำ ก็ง่ายๆเลยก็คือ ตั้งไว้ในที่แดดครึ่งวันนะคะหรือที่มีสแลนแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราเลย แล้วก็ เติมขี้วัวลงไปขี้วัวนี่ประมาณ1ถังนะคะ1ถังเล็กๆอย่างเงี้ยสักประมาณสัก2โลได้มั้ง เนี่ยค่ะก็เอาขี้วัวลงอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ ปล่อยแหนแดงลงเนี่ยค่ะ ประมาณแค่นี้ค่ะอันนี้ก็จะเยอะไปหน่อยว่าประมาณ3ขีด แล้วจะมาดูการขยายของมันนะคะก็แค่นี้ค่ะการเลี้ยงแหนแดงง่ายมากเลยก็คือแบบนี้แล้วรอมันขยายพอรอมันขยายเสร็จปุ๊บเราก็ไปสามารถไปขยายในกระมังอื่นๆหรือในบ่อ ที่เราต้องการได้เลยนะคะแค่นี้ค่ะรอประมาณ7วันนะคะมันก็จะเต็มบ่อเนี่ยเราก็ต้องตักออกไปละ ง่ายๆเลยค่ะแต่ว่าที่บ่อที่กระมังอยู่เนี่ยจะต้องแดดครึ่งวันหรือทำสแลนให้แบบนี้นะคะ โอเค